ครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดู ประตูระบายน้ำลำพะเนียง ซึ่งตรงนี้ตั้งอยู่ ของบ้านหัวนาของเทศบาล ตำบลหัวนา นะครับ ซึ่งนะครับที่เรามองเห็นนั้นเป็นของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเพราะเข้ามาจากบ้านหัวนาเมื่อกี้นี้ก็เป็นทางลาดยางตลอดนะเดี๋ยวพาปั่นจักรยานเข้าไปดูครับ นี่เป็นทางลาดยาง ตามลำพะเนียง ตั้งแต่บ้านหัวนาเข้ามาแล้วนะครับพอมาถึงตรงนี้เลยนะครับนี่ครับ ก็จะเป็นถนนก็จะมาสิ้นสุดที่ ตรงนี้ครับ นี่ครับประตูระบายน้ำลำพะเนียง บ้านหัวนา สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ ตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับนี่เป็นสำนักงาน สำนักงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นี่ครับ ที่เราเห็นอยู่ด้านหลังโน้น เป็น ภูเก้านะครับภูเก้ายาวเหยียดเลย นะครับยาวเหยียดเลยนะครับ ยาวเหยียดเลยนี่ครับเดี๋ยวมาดู ประตูระบายน้ำ ห้วยลำพะเนียง บริเวณที่อยู่บ้านหัวนากันนะครับนี่ครับจะมีประตูอยู่ทั้งหมดหกบานด้วยกัน นะใหญ่นะนะครับใหญ่ครับ น้ำข้างบนนั่นก็ น้ำพะเนียงไม่ค่อยเยอะนะน้ำ ถ้าเปิดประตูน้ำก็จะไหลลงมาฝั่งนี้ครับ ไหลลงมาเรื่อยๆฝั่งเนี่ยไหลลงมาแต่วันนี้น้ำไหลเอื่อยๆนะไม่เยอะไม่เยอะครับ ก็จะไหลลงมานะครับไหลลงไป ลำพะเนียง นะครับ ถ้าไปฝั่งโน้นก็บ้านบุงบกเนาะ นะครับก็จะไหลลงไปเรื่อยๆนะ น้ำลำพะเนียงนี้ก็จะไหลไป รวมกับ ที่ ที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับเขื่อนอุบลรัตน์ นี่ครับตรง บริเวณท้ายๆที่ปล่อยน้ำลงมาก็จะมี สะดุ้งอ่าสะดุ้งใหญ่หรือ อ่าของชาวบ้านกันนะครับก็มีเยอะอยู่นะฝั่งนี้มีหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่า ฝั่งนี้มี มีสามครับมีสาม นี่ครับก็เห็นชาวบ้านก็จะ มา ทำสะดุ้งอยู่ตรงนี้ แล้วก็ ทำที่พัก ชาวบ้านก็จะมาทำ มา ยอสะดุ้งอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ทำที่พักเพิงพักเล็กๆ อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะพาตามไปดูว่า เขายอสะดุ้งกันยังไงนะครับ ปลาที่ได้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปตามไปดู ที่เราเห็นอยู่นั่นก็จะเป็น ส่วนที่เป็น ด้านหน้าเนาะ ด้านหน้านะครับ น้ำก็ไหลลงมาจากโน่นครับบ้าน บ้านขามบ้านวังหมื่น ก็จะลงมา บริเวณนี้แล้วก็มาทำ ประตูระบายน้ำก่อนที่จะปล่อยลงไปด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานนะข้ามลำพะเนียงแล้วก็มีประตูระบายน้ำขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะพาตามไปดูชาวบ้านนะ ที่เขา ยกยอสะดุ้ง <laughs> ยกยอ นี่ครับ นี่น้ำก็จะไหลลงมาฝั่งนี้ครับก็จะไหล ไหลเอื่อยๆลงมานี่ครับ แล้วก็สะดุ้งอยู่ตรงโน้นเห็นไหมครับเห็นไหมครับ อากาศดีมากเลยวันนี้ นี่คือส่วนที่เป็น ด้านหน้าของประตู ระบายน้ำลำพะเนียงครับ นู่น เป็นเวิงน้ำกว้างกว้างใหญ่เลยนะครับนี่ครับ กว้างใหญ่เลยวันนี้เปิดประตูระบายน้ำอยู่ ห้าแห่งนะจากทั้งหมดหกแห่งครับ นี่ครับ นี่คือส่วนที่เป็น ด้านหน้าของ <coughs> ประตู ระบายน้ำนะครับ เป็นเวิงกว้างใหญ่เหมือนกันลึกอยู่นะนะครับ บางวันก็จะมี นักตกเบ็ดเนาะ มาตกตรงนี้ครับ นี่ครับบริเวณด้านหน้า บ่ได้พ้อกันแตะโดนแล้วเนาะเออ
ครับบ่ได้พ้อกันโดน พี่ก็ยากนำไร่หั้นนั่นล่ะไร่ไร่นาสวนผสม
อืมอืมอืม
แต่ว่า
พูด
พัฒนา พัฒนาการสิมาอบรมใช้สถานที่อบรมอยู่นา
อืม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 
เลยไปเตรียมสถานที่ให้มื้อนี้
ครับผม
มันสิมาอยู่ห้ามื้อ
ผมมันมีแต่ปั่นจักรยานผ่านไปทางพูนทางภูเก่าพุ่นเนาะอันนี้มันภูเก่าป่ะเนี่ย
ครับ
อ๋อ
ภูเก่าขึ้นภูพาน
อันนี้ภูเก่า
ต่อลง
ภูเก่ามันอัน มันไปสุดตรงไหนจังต่อเป็นภูพาน
มันสิไปต่อ อั่น กันอยู่เขื่อนอุบลรัตน์เดะ
อืมอืม
ช่วงเขื่อนอุบลรัตน์สิขึ้นภูน่ะ
เออเออ
ภูเก่ากับภูพานสิไปต่อกันอยู่ช่วงภูแคบขึ้นอุบลรัตน์แหม
อืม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 
อ่าเขาสิต่อกัน
แต่ฟังนี่เป็นเป็น
ครับทางนี้เป็นภูเก่า
เป็นเป็นผู้เก่าเนาะเออทางพุ่นฟังกัน
ครับ
ทางพุ่นมันโน่นสังเนาะเออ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 
ครับทางนี้เป็นโนนสัง ทางคันไปทางนี้ไปโนนสังก็ได้บ้านตาด ขึ้นบ้านตาดสถานที่ท่องเที่ยวบ้าน
ครับผม อืม
ภูเขาภู
บ้านตาดให้ผมผมเคยไปแต่นี่เคยไปบ่เคยเข้ามาจากเทื่อ
เอ่อ
บัดที่นี่อันเล่น เห็นในหยังก็ ศูนย์เรียนรู้บ้านหยังกับบ้านห้วยเตยบ่หรือบ้านหยังอยู่เนี่ย
อ๋อ ศูนย์เรียนรู้บ้านโพธิ์ศรี
เออบ้านบ้านโพธิ์ศรีเตโอ้โอ้เออเออเออ
ครับ
อืม
ศูนย์เรียนรู้บ้านโพธิ์ศรีเข้ามานี่ก็
อืม
เออ มีฝายอุบล
พี่อายุเท่าไหร่แล้วหึ
เจ็ด เอ่อ หกสิบเจ็ดแล้วครับ หกสิบแปดแล้วครับ
ที่โอ้ก็เสียหลายปีตัวนี้เนาะ
เกษียณแปด เจ็ดแปดปีแล้วเด้เนี่ย
<laughs> เออ เออเออเออ
<laughs> เกษียณไปก่อนเนี่ย
ยังผมปีหน้าผมปีหน้า
โอ้
หาปั่นจักรยานล้อเที่ยวไป
ออกกำลังกายเนาะ
เออออกกำลังกายไปเรื่อยๆครับ บ่เคยครับบ่เคยเข้ามาเทื่อ
เกษียณแล้วพี่ก็มาเฮ็ดไร่อั่น เฮ็ดไร่เฮ็ดไร่นาสวนผสมนั่นล่ะ
แต่ว่าลำพะเนียงตัวนี้มันลงไปอันหมู่บ้านมุงบกนั่นบ่
ครับ
อ่า
นี่ที่ไปนี่ก็บ้านดอนหันแต่บ่ผ่าน
บ้านดอนหันอ่า
ไปผ่านบ้านลาด บ้านลาด บ้าน เอ่อ บ้านโคกกลาง
อืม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 
แล้วก็บ้านโคกกลางพู้นล่ะลงบ้าน
ครับ
ไปเรื่อยเรื่อยไปฮอดพู้นล่ะบ้านฮอดคลองพู้นล่ะนี่ ปลาสวายครับ ปลาสวายปลา
อ่า
ปลาตองกาย ปลา ปลาดู่
อืมตัวใหญ่ปานใดพี่เนี่ย
เจ็ดโลแปดโลนะครับ
โอ้
ปกติคันน้ำขึ้นที่แรกแรกนี่มันสิคนเต็มไปเบิดแล้วนี่
อืม
จนสิ เปลี่ยนคิวกันลงพู้นล่ะ
เออ <laughs>
<laughs> อันนี้ลง อันนี้ลง ไอ้นั่นแต่มันสิของกัน
โอ้ปกติเดี๋ยว ปกติมันที่ ต้องฤดูน้ำไหลเต
ฤดูน้ำหลากแรกแรกเดือนพฤษภา
อ๋อ
มิถุนา หรือว่าน้ำหลากหัวแรกที่มันมาน้ำแดงหัวแรกเลยน่ะ
ครับ
ถ้ามันล้นทีบมาแฮ่งคัก เพราะว่ามันไปล้น บ้านบุงแล้วปลาสิขึ้นมาได้ ขึ้นมานำลำพะเนียงที่มัน
อืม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 
ที่มัน อั่น ขึ้นมา
ป่ามันสิมันมันมันสิ
ครับ แล้วมันก็
ทวนน้ำมา
ครับ มาฮอดนี่มันสิ มันสิมาชะลอซะก่อน เพราะว่าน้ำมันแรงมันสิมาชะลอขึ้น
เออเออเออ
น้ำมันแรงแรงเดะหม้องนี้ คันเขาเปิดมันดังฮึ่มฮึ่มฮึ่ม
ครับครับ
มันสิมาชะลอ ค่อยสิแล่นขึ้นได้
อ่าอ่าอ่า
ตัวที่แล่นขึ้นบ่ได้ก็เอียงมา มันก็มา ขอนกันอยู่นี้บัดนี้ซุมนี้ก็ตกเอา
บัดที่นี่ยามมันทกนี่ส่วนใหญ่ถือถือหม้องใดมันถือกลางโตบ่
ถูก ถูกหมดซุหม้อง ถูกหัวถูกโต
อ๋อแล้วแต่แล้วแต่จังหวัดเออ
ถูกกลางถูกหาง ถูกหยัง
เออเออ
แล้วแต่เบ็ดเราสิไปอันนั้น
อืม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 เออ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 โอ้บ่เคยเห็นจักเทื่อนี่
<laughs> บ่เคยเห็น
<laughs> เฮ็ดแบบนี้บ่เคยเห็น
นี่ก็มีตั้งเบ็ดหลายเดะเบ็ดฝรั่งก็หน้านั้นก็คันหน้าน้ำปลาลง
เออ
มันน้ำลงน้ำบ่แรงก็เล่นเหยื่อรำแหล้วแถวนั้น
เออ อืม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 
ถางไว้หลายหม้องเดะถางไว้สำหรับเล่นเหยื่อรำ
แต่ว่าเพิ่นบ่ห้าม
บ่ห้าม
เออบ่ห้ามเนาะ
สิห้ามช่วงเมษานี่ตรงนี้ครับ
พูด อืมอืม
น้ำ น้ำเพราะว่า ว่าเพิ่น เพิ่นเคยห้ามช่วงเมษาหน้าฝายนี่
ครับผม
ฮ้อ ห้ามฮอด ฮอด ฮอดสะดุ้ง
อืม
เพราะว่าเป็นห้ามว่าให้ ให้ปลา ให้ปลาได้อยู่หั้นนะ
เออ
ไทบ้านก็รู้ รู้อยู่
เออเออ
ชาวบ้านเขาก็รู้ เขาก็บ่ให้ตก
ประเทศนี้ปลามันขึ้นอ่ะเดี๋ยวมันขึ้นมาปุ๊บมันฤดูน้ำหลากมันสิทวนน้ำขึ้นไป
ครับ ส่วนน้ำขึ้นไป
มันทวนขึ้นไปยัง
มันก็สิไปวางไข่วางหยังตามธรรมชาติมันแหล้ว
อืม
ก็สิคือปลายามปลาขึ้นแหม
แต่ว่า นั่นเนาะแต่ว่าที่ขึ้นไปหมองใดหมองจุดว่างไข่มันแถวนี้สำหรับ
พู้นแหล้วต้นน้ำของ อั่น พะเนียงพู้นแหล้วพู้นล่ะ นาวังนาพู้นน่ะ นากลางพู้นน่ะครับขึ้นไปพู้นน่ะพู้นน่ะ
ยวนเออ
ต้นน้ำพะเนียงเขาเอิ้นหม้องใดล่ะ
ยวนอยู่อยู่สุวรรณสุวรรณคูหาเออสุสุวรรณคูหา
ครับสุวรรณน่ะครับสุวรรณคูหาพู้นล่ะครับ มันก็สิไปของมันเรื่อยเรื่อยครับ
มันสิขึ้นไปเรื่อยๆทวนขึ้นไปเรื่อย
ครับทวนขึ้นไป พอหน้าพฤศจิกามันก็สิลงลง ลงมา
อืม
ปลาสิลง
แต่มันขึ้นไปบ่ฮอดไสดอกเนาะ
ก็สิขึ้นไปสุด <laughs> คือธรรมชาติมันก็สิขึ้นไป
<laughs> แถวอันแถวอันแถวลำพะเนียงอยู่แถวอันบ้านวังหมื่นมันก็บ่มีหม้องไปนะ
<laughs>
มันบ่มีน้ำหลายจังซี่เด้
โอ๊ย มันก็มีน้ำไหล ยามน้ำไหลมันก็ไหลไปตลอด
เออ เด้
เออ ยามน้ำไหลสะพานบ้านวังหมื่นก็ไหลรวยรวยตลอดเนาะ มันก็ไปนำน้ำไหลล่ะปลา
วังหมื่นพูน วังหมื่นขึ้นไปอันอันบ้านนั้นหนองปลาขาวขึ้นไปทางเทิงพุ่น
ครับ พู้นแหล้วพู้นแหล้ว สุดพู้นแหล้ว สุดลำพะเนียงพู้นแหล้ว
ขึ้นไปหนองปลาขาวพูนออกไปออกกันหน้ากลางพุ่น
ครับ
บัดที่หน้ากลางมันก็มีอันเขาเจ้าเฮ็ดอัน
หลายเขื่อนอยู่
ใหญ่ๆคือกันเออ
อ่า ฝายน้ำหลายเขื่อนอยู่มันก็สิไปติด
เออ
ติดอยู่นี่ติดอยู่นั่นแหน่
มีมีฮอดมีฮอดหม้องอันเอาเอาไปเฮ็ดน้ำประปาอยู่หน้ากลาง
เอ่ออันนี้ก็ประปาครับนี่
หม้องวัดหม้องคูน้อยอืมอืมอืม
ประปาจาก มันมีสองบ่อพู้นเดะเขาเอาไปเฮ็ดประปาอยู่หั้นที่เรามานี่หม้องบ่อหนึ่ง
อืมอืม อืมอืม
บ่อหนึ่ง บ่อสองอยู่พู้น นะ
หมายถึงว่าสูบน้ำจากนี่ไปพักก่อน
ครับสูบน้ำนี่แหล้วไปพัก ไปกรองเอา
อ่าเออเออเออ
น้ำพะเนียงน่ะไปกรอง
เอออืม
ก็ใช้น้ำพะเนียงล่ะ
อืมอืมเอาเอิ้นพี่ไปใช้ต่อไปใช่ไหม
พี่ก็สิกลับไปไร่เท่านั้นแหล้ว
เจ้โอ้บ่เห็นตกป่าเนาะ
<laughs> บ่ได้ตกปลาเลยมื้อนี้
<laughs> เดี๋ยว ครับครับเดี๋ยวผมสิไปเบิ่งกันถ้าจะเอายกสะดุ้งจักหน่อยครับขอบคุณครับอ๋อเอาคุณตาไปใส่เมื่อบ้านแล้วบ่
คันตกปลาสิได้เห็น ครับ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 
เบี้ยบ้านสองห้าก้อนบ้านนี่
เจ้
บ้านไหน
โอ้ผมว่ามาเบิ่งนี่แหละบ่เคยเห็นจักเทื่อสะดุ้งไง <laughs> เออเฮาลงโดนมาได้จังจังยกขึ้นมา
เอากะกาว่ามันสิมาสิอยากเครื่องนี่ละ
อืม
ที่จะว่ามันลงดูเนี่ยเขาก็ยก
เออ บ่บ่มีกำหนดเวลาว่าเท่านั้นเท่านี้
บ่
เบิ่งจังหวะเบิ่งจังหวะเอา
ครับ ครับเบิ่งจังหวะ
เออว่าปลาเขามาบ่
เขามาบ่
เออถ้าปลาเขามาเขาเห็นบ่เนี่ย
บ่แล้วยกเสาขึ้นแล้ว
บ่เห็นเออ
คันมันถึก คันเขายกคันมันมา
ครับ
ก็ว่ามันก็เป็นหมู่พุ่นแล้วปลาซอยอ่ะ
ครับส่วนใหญ่เป็นปลา ปลาหยัง
ปลาซอย
อ๋อปลาสอย
ครับ
ถ้าได้ก็คือได้เป็นหมู่
ได้เป็นหมู่
อืมเนี่ยปลาปลาแนวอื่นเด้
ปลาแนวอื่นยังบ่ค่อยถือก
เออ ปลาสอยตัวใหญ่ปานใด
ว่าพ่อแม่มันพุ่นแล้ว
หึ
พ่อแม่ปลาซอย
เท่าใดเท่าใด
อันสามนิ้วสี่นิ้วเขาหมดละ
ปลาโถ
ค่าด่างสี่เส้น
อืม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 
ค่าด่างสี่เส้น
อ๋อ คุณตาอยู่นี่
ครับ
ยามมื้อแลงอยู่บ่เนี่ยยามมื้อคืน
คันมันถือก็อยู่
โอ้
แต่บ่ถือกับปล่อยไว้จังซี่แล้วเอา
ถ้า เออเออ
แขนไว้
ก็แขวนไว้
ครับ
ยาม
แต่ว่าลงต่ำกว่านี้คันเทียย่ำขึ้นมาเทียมันล่มฝนตกมันล่มมันปีน
ครับผม โอ้เอาเอาเอาลงต่ำจักหน่อยเออเออ
ครับเอาลงต่ำมาอยู่น้ำพุ่นละ
อืมอืมอืม
ขาวมัน
อยู่น้ำเจ้
เข้าบ้าน
อัน ระหว่างยามมื้อเว้นกับยามมื้อคืนอะไรอันมัน
ถึงยังเว้นกันแล้วคันมันมาเป็นหมู่มีปีนี้ปลาขี้ไล่อ่ะ
อ๋อ อืม
สุปีโอ้ย
ยาม
ลูกค้าลังออกมาซื้อปืนวันวันนี่
เจ้โอ้ขายพร้อมบ่ <laughs> เออ
ขายพร้อมมาสร้างมาพร้อมหมดแล้ว
เออโอ
โอ้ยยังมื้อแรก้เจ้าลังออกมาเอา
อืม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 
นี่บ่มีปลาเนี่ยจ้อยลอยได้หาสิปิ้งสวยก็บ่ได้ปิ้งได้ก็บ่ได้เนี่ย
เจ้ ยามมื้อเว้นก็มานอนเฝ้าอยู่
โอ้ นอน
เจ้อืม
คัน
บ่ได้ห่อข้าวห่อน้ำมากินติมื้อนี้
เอานี่ขึ้นไปมาแล้วมาเลาะเบิ่งไปหาเก็บเห็ดหวกไปสิว่าจะไปซุป
เจ้เออเออเออเอาผมบ่เคยเข้ามาจักเทื่อก็เลยอันนั้น
ครับ ครับ ยุ่น
มามาพ้ออาจารย์ประประดิษฐ์
จะเออเพิ่นมาทกเรื่อย
ดี
เออเพิ่นมาโอ้เพิ่น
อืมอืม
คันพวกอันสะดุ้งถือกทกเบ็ดกระถือก
อืม
ทกอันน้ำไหลน้ำจังซั่นล่ะ
ครับผม เอาเอาคุณตามาบ้านครับเดี๋ยวผมอันยุทธผุนมีเจ้าอีกอยู่เนาะเออเออ
ครับ มีมีหลายโพด
มีหลายเจ้าอยู่เนาะ
ไปเรื่อยๆครับ
ครับผม
เออมีหลาย
โอ้อันนี้เป็นที่พักของคุณตาเมื่อกี้นี่นะครับของที่พักคุณตา เดี๋ยวคุณตาไปทานข้าวแล้วผมกลับมาใหม่นี่ครับสะดุ้งใหญ่ครับสะดุ้งใหญ่ อีกที่หนึ่งครับ ไม่ทราบว่ามีอีกคนหรือเปล่าอ๋อ นี่ครับ ตรงนี้ ไม่อยู่เจ้าของสะดุ้งไม่อยู่ครับ สงสัยไปทานข้าว ถ้าตอนที่ยังไม่ยกก็นี่ครับ ก็จะเอาเอาสะดุ้งขึ้นนะสะดุ้งขึ้น นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้มีเปลนอนด้วย อ่า ฝั่งนู้น อ่า ฝั่งนู้น เห็นยออยู่ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่มี อ่า เห็นอยู่ตรงนู้น อ่า ฝั่งนู้น นู้นครับ คุณตา ยออยู่ฝั่งนู้น แต่สงสัยข้ามไม่ได้นะ ต้องถ่ายจากฝั่งนี้แหละ นะครับ ก็เดินมาเรื่อยๆนะ อันนี้ก็เป็นอีก อ่า ที่หนึ่งนะครับ ก็แล้วแต่ว่าใครจะทำยังไง อันนี้เอาร่มมากางเนาะ ร่มมากางมี อ่า นั่นครับ บางอันก็ทำเป็นกระท่อม นะ ไม่เหมือนกัน แล้วแต่ใครจะออกแบบดีไซน์ อ๋อ โอ้อันนี้อีก อ้าว คุณตากินข้าวกับยัง
เอ้ยไว้ต้มปลาป่นเลยบ่ป่นเนี่ยเอาเลยเอามาจำ
ตี <laughs> ต้มแล้วมาจำจำเฮ็ดจำโคนเล่นวะ เออ <laughs> อันผมมา
แบบไหนล่ะ
ปั่นจักรยานมาเรียนครับ ก็เลยเข้าแวะเข้ามาเบิง บ่เคยมาจากเทือ <laughs> บ่เคยเข้ามาได้นำทางลาดยางมา โอ้นี่มีสะดุ้งหลายตัวนี่ โอ้อันนี้ อันนี้ขาดแล้วอันบ่สะดุ้งเนี่ย ช่วงนี้ได้ปลายังครับ
โอ้ผักขาวมันบ่ถือหรอก
เออ
นี่บ่
ช่วงนี้บ่ถือกันวะ
บ่
อ่า มา มาประจำอยู่นี่แล้ววะเตี้ย <laughs> โอ้ นอนอยู่นี่บ่ครับหรือว่าไปอยู่บ้าน
มือนอนมือบ่ไปแล้วล่ะคันมือใดปลาถือค่อยนอน
อืม เออเออเออ
ปลาบ่ถือก็เข้าบ้าน
ครับผม
ปลามันขึ้นมาบ่ได้เนาะมันเลยบ่นี่
ปลามันสิขึ้นมาจากทางใต้พุ่นละติ
พุ่นแล้วเขียนพุ่นละ
เออเออ
ละ
หลักๆก็คืออยู่เขื่อนพุ่นละติ
อืม
อืมอืมอืม แต่ช่วงนี้มันบ่ อันอันนี้ถือว่าน้ำ น้ำหลายบ่ซ้ำนี่ครับ หรือว่าน้อยถ้าซ้ำนี่
มันหน่อย
อ๋อน้อย ถ้าถ้าน้ำน้อยน้ำมันจะบ่ใครขึ้นมาเตะ ถ้าน้ำไหลบ่แห้ง
มันขึ้นมาได้ อยู่แต่ว่าบ้านมันขาเจียนบันบุง
โอ้
บันบุง
บ้าน อืมอืม
ทั้งใต้มาก็ขึ้นบ่ได้ น้ำทั้งนี้บ่ไหลดีล้นขาแช่
ครับครับ ของบ้านเอาของบ้านบุ้งบวงเป็นมันเป็นแบบอะไรเป็นน้ำล้นบ่
น้ำล้น
อ๋อเป็นไฟน้ำล้นบ่บ่เป็นประตูน้ำจังซี่ แต่ว่ามันสูง อ๋อ
บ้านบุงแก้ว มันสูง
บ้านบ้านโอ้บ้านบ้านบุงแก้วแม่นบ่อ่าบ่แม่นบ่แม่นบุงบก
มันบุงบก
อ๋อ
มันเป็นหลังเตาวันนี้กั้นน้ำไว้ธรรมดาคือ
ครับ
น้ำซ้ำนี่มันก็รวดมันก็ท่วมแล้ว
อ่าอ่าอ่า บัดที่นี่หมู่บ้านบุงแก้วมันสูง มันขึ้นมาบ่ได้อ๋อ
ถ้ามันเต้นลงใส่ด่างเขาเจ้าเขาเจ้า
เออ เขาเจ้าก็ไปลัดเอาอยู่นั่นอีก <laughs> เออเออเออถ้าน้ำไหลอีนี้นี่ขึ้นมาได้เนาะ อืมโอ้ลัดเอาเป็น
น้ำรวดฟังนี่ออกแล้ว
เออ
ได้ครับ
ลัดเอาเป็นลัดเอาเป็นมองเป็นมองตัวเนี่ย
อืม
เออ นี่ ลัดเอาปลาก้อนเฮาตัวเนี่ย
ก้อน
เออเออเออ
บ่แม่นว่าเขาเจ้าลัดเอาก้อนเฮาดอก
เออ
น้ำมันหน่อย
อืมอืม
น้ำบ่ได้
อืมอืม
ถ้าน้ำไหลเขาเจ้าก็ตรงบ่ได้บาด
เออ ถ้าน้ำไหลก็ตรงบ่ได้มันก็ไหลขึ้นมาทางเฮาพี่
มาเอา
ก็ดันขึ้นมา ดันขึ้นมาเป็นทอดๆเนาะ เพราะว่าปลาปลาหลักๆนี่คือมาจากเขื่อนอุบลรัตน์ อ๋อ บรรยากาศดีไว้แถวเนี่ย สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ เสียดายครับเราไม่ได้เห็น เขาตกเบ็ดแล้วก็ยอสะดุ้งใหญ่กัน เพราะวันนี้ จากการสอบถามบอกว่า ปลาไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เอาไว้วันไหนน้ำเยอะๆน้ำพะเนียงขึ้นเยอะๆน้ำมากนะ ก็จะพามาดูเขายกสะดุ้งใหญ่กันแล้วก็ตกเบ็ดกัน ที่ประตู ระบายน้ำ ลำพะเนียงตรงนี้ สำหรับวันนี้เราก็คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อน เราก็จะปั่นจักรยานกลับ ตามเส้นทางเดิม เลาะเลียบริมฝั่งพะเนียงไปเรื่อยๆจนถึงบ้านหัวนาซึ่งระยะทางก็ประมาณสามกิโลเมตร โดยสองข้างทางนั้น ฝั่งขวามือของผมก็จะเป็นลำพะเนียง ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นทุ่งนา ซึ่งตอนนี้ข้าวกำลังงามเลย แล้วก็บางแห่งนอกจากปลูกข้าวแล้ว ก็มีบางแห่งนะมองไปก็เห็นเป็นโคกหนองนาโมเดล หลายที่เหมือนกันนะครับตามเส้นทางนี้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังจนจบคลิปนี้หากชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่เราจะได้รับชมคลิปต่อๆไป นะครับ
ท้องนาไรข้าวรวงเป็นพวงสดสี น้ำท่ามากมีอุดมสมบูรณ์สุขใจ เรือน้อยลอยเด่นมองเห็นหมู่ปลามากมายเพลินจิตเพลินใจอยู่ใกล้โอ้ ลำพะเนียง